ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับวัน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าหก ครับส่วนเลขล่างก็ออก แปดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่ห้าเจ็ดแปด งวดที่ผ่านมากะเขาจะเรียกวิ่งนะพี่น้อง ครับน่าเสียดายนะพี่น้องเนาะ ครับปูมาบนล่างวิ่งรูดแปดกับเจ็ด กับมาแปดพี่น้อง แปดเก้าแปดสามแปดศูนย์ ออกแปดห้าล่างนะครับ ครับหลุดไปเนาะพี่น้องเนาะเขาจะเลขวิ่ง เพียมันมาออกเพียสายาปูเพียแปดห้าห้าแปด <laughs> เนาะมือนี้พ่อแต้มพามาตามตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ กับปู ห้าเจ็ดแปดนะครับ ครับวันพุธที่ยี่สิบแปดนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับ จับคู่นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับ ครับ หกชุดนะครับ กันเบิ่นกันเป่าพี่น้อง สี่สี่ แปดแปด สองสองครับ แต่ว่าตัวเบิ่นเฮาเบิ่งไว้ได้พี่น้องเด้อปัดพุด เทื่อมันเบิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเอาวันพุธที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด ครับบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง ครับจับคู่ก็มีศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งแปดนะครับเนาะ ครับส่วนตัวกันนะครับเด้อกันเบิ้ลกันเป่าก็มีสี่สี่ แปดแปด สองสองนะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วงวดที่โปรแกรมขอให้ปังๆเด้อปูเอ้ย งวดเมื่อกี้นี่เขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับเด็กจับคู่หลุดไป นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูห้าเจ็ดแปดเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้แตกปังๆอีก นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่ นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนครับทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับทำการทำงานก็ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็คือโชคลาภนะครับ ให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม